น่าสงสารเจ้าอ้วนจังเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ เจ้าอ้วนเขามีอาการติดสัดนะคะ เขาเป็นตัวผู้ แล้วมันจะมีแมวจรแบบว่าชอบเดินมาทางหน้าบ้านนะคะ ตัวเมีย เขาจะนอนเฝ้าอยู่แบบนี้ค่ะ ข้าวก็ไม่กิน พอเขาเฝ้าเหนื่อยแล้วเขาก็จะเข้าไปนอนแล้วก็กินน้ำ ซึ่งแม่นาก็พยายามแบบหาปลาทูมาให้เขากินนะคะ เพราะว่าเจ้าอ้วนเนี่ยเขาชอบกินปลาทูขยำข้าวค่ะ อ้วน หนูจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะลูกนะ อ้วนครับ แม่เป็นห่วงนะ มานี่สิ อ้วน เออ เดี๋ยวแม่พาไปทำหมันนะ เดี๋ยวให้แม่มีตังค์ก่อนนะ เดี๋ยวแม่เก็บตังค์ก่อน นะคะ เดี๋ยวแม่ไปขายของ แล้วก็เก็บตังค์พาอ้วนไปทำหมันนะ น่าสงสารมากเลย ทำไมอีกล่ะ หืม จากอ้วนๆอย่างนี้เดี๋ยวก็ผอมเนี่ย เห็นไหมกัดแม่ กัดแม่หงุดหงิด โอ้โห หืม หงุดหงิดกัดแม่ เดี๋ยวเถอะนะ เดี๋ยวเถอะนะ กินแต่น้ำ ข้าวก็ไม่ค่อยจะกิน ฮะ เดี๋ยวก็ผอมตายหรอก แม่ต้องคอยระวังนะเนี่ย ติดแต่สัตว์ทั้งวันเลย เฝ้าแต่สาว กลางวันก็นอนแล้วก็กินแต่น้ำ โอ้ยแม่นากุ้มใจจังเลยค่ะ จะต้องเอาเจ้าอ้วนไปทำหมันแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวให้แม่เก็บสะสมตังค์ก่อนนะลูกนะ แม่พาไปทำหมันนะครับ วันวันหนึ่งอะเฝ้าแต่ชะเง้อมองสาวเนี่ย ข้าวปลาก็ไม่กินนะอ้วนนะ มองแต่สาวๆนะ ข้าวปลาก็ไม่กิน อ้วน อ้วนก็นอนหมดสภาพนะคะ หลับ